Mini Light and Sound ก็คือแสดงแสงสีเสียงตำนานวีรกรรมเจ้าพ่อพญาแลปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีวงดนตรีวันนี้ คืนแรกเป็นวงเบบี้คลายแชมป์เดอะวอยซ์ในงานนะครับ รองแชมป์แชมป์นะ แล้วก็คืนต่อไปก็จะมีการแสดงทุกค่ำคืน แล้ววันที่พิธีถวายช้างเชิญทุกท่านเลยครับเชิญทุกท่านลงไปด้านล่างเลยครับ ตรงนี้เชิญทั้งหมดเลยครับเชิญทั้งหมด ส่วนตอนพิธีเปิดเดี๋ยวท่านถึงจะมานั่งชมเชิญที่
อาสาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว นางถนอมโชตินอก นางพัชรินทร์คุณรัตนสิริ นางสาวสุรภา
นางสุขสมโล่สุวรรณพนักงานบริหารเงินทุนธกสชัยภูมินาย นางน้อย ปุ้งทอง นายไพศาลแซ่เตียร้าน ทองใบร้านทองทองใบ ร้อยตำรวจเอกจำรัดไตรสูงเนินรอง
ครูโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล นางสาวมนทิราพัวโพเจ้าของทรัพย์สีทองการเกษตรนางสาววันธนีรัตนะพยาบาลวิชาชีพเทศบาลเมืองชัยภูมินางสาวดวงกมลศรีวรรณพี
พยาบาลชัยภูมิ นางสาวปิยรัตน์งอกสิงห์นางดาราภาพลงามครูโรงเรียนบ้านปากโตน
ทีก่อนที่ท่านจะไปถึงทางแยกต่างๆเดี๋ยวก็มีรถมอเตอร์ไซค์ออกจากปากซอยเด็กน้อยมากเขาเยี่ยมจริงๆครับเขาบอกชัยภูมิคนน่ารักก็ตรงนี้ครับเขาบอกชัยภูมิเมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งแต่ถ้าหากเรามาทะเลาะกันตรงหน้าเจ้าพ่อเนี่ยคงไม่ใช่
นายสราวุธจิตกลางนายปัณวิทย์ดาวังปานักทัณฑวิทยาชำนาญการ ฮอกเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ พ่อเกรียง
รถเนี่ยไม่ได้มีแค่คนไทยมีนักท่องเที่ยวด้วยสังเกตดีๆนะคะ
ตอนนี้มาถึง เอกลักษณ์อีกอันหนึ่งของนักท่องเที่ยวต่างชาติร่วมแข่ง
ใช่ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนน่ะ เคยเคยชัยภูมิ
เคยชัยภูมิค่ะ
ระหว่างลูกอีสานกับชาวต่างชาติไปคว้าเหรียญทอง จากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์สุดยอดเลย แล้วก็ติด นะครับเพราะว่าพี่น้องลูกหลานก็บอก
ไฟตีไฟ ตีไฟตีไฟให้มัน ไปมา ตีไฟเอาไม้มา มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งแรกเริ่มการเล่น เรียกว่าคลีหลง ต่อมาจึงเปลี่ยนจากการตีไกลมาเป็นการแข่งขันแบบเป็นทีม เมื่อก่อน ระบบความสะดวกสบายด้านสาธารณะยังเด็กค่ำวันจึงก่อกองไฟให้แสงสว่างและความอบอุ่นความสนุกสนานกับการใช้หม้อไม้ไผ่เป็นอุปกรณ์
โครงการที่สุดในโลก ดูครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่พัน ตามเราฟังว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องมีไม้เท้ากายสิทธิ์แต่กษัตริย์ของเรานะครับพระองค์ไม่ได้มีไม้เท้ากายสิทธิ์ ตอนนี้ต้องเลื่อนมาตรงนี้ครับขบวนครับไม่ต้องขยับขยาย
เรื่องของการวิ่งราวทรัพย์ท่านต้องระมัดระวัง